สวัสดีค่ะเด็กๆครูตี้นะคะ วันนี้ครูตี้จะมาให้ความรู้ในเรื่องประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ
รำวงมาตรฐานนะคะมีวิวัฒนาการมาจากรำโทน นะคะซึ่งมีโทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะมีการรำและการร้องเป็นไปตามความถนัดนั่นเองนะคะต่อมานะคะก็มีการพัฒนา มาจากการรำการร้องของชาวบ้านนะคะซึ่งมีผู้รำทั้งชายทั้งหญิงรำกันเป็นคู่เป็นวงกลมและมีการเคลื่อนวงแบบทวนเข็มนาฬิกานะคะ เป็นการร้องและรำที่เป็นแบบแผนมากขึ้น แต่ยังคงมีโทนนะคะเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะและ ความสนุกสนานเนี่ยเป็นสำคัญเช่นเดิมค่ะ จากนั้นนะคะจอมพลป.พิบูลสงครามนะคะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้มอบหมายให้กรมศิลปากรนะคะจัดการปรับปรุงการรำและการร้องให้เป็นเพลงแม่บทที่มีแบบแผนที่แน่นอนเพื่อเชิดชูวัฒนธรรมไทยให้เกิดการแสดงพื้นบ้านที่เป็นแบบฉบับนะคะให้กับคนรุ่นหลังนั่นเอง ค่ะทีนี้นะคะก็กรมศิลปากรนะคะได้แต่งเพลงนะคะทั้งหมดสี่เพลงด้วยกันก็คือเพลงงามแสงเดือน ชาวไทย รำมะซีมารำและคืนเดือนหงายนะคะ ส่วนท่านผู้หญิงละเอียดนะคะพิบูลสงครามก็ได้แต่งเพิ่มอีกหกเพลงนะคะก็คือดวงจันทร์วันเพ็ญดอกไม้ของชาติหญิงไทยใจงามดวงจันทร์ขวัญฟ้ายอดชายใจหาญและบูชานักรบนะคะซึ่งก็รวมทั้งหมดเนี่ยจะได้สิบเพลงพอดีเลย ค่ะ ทีนี้นะคะกรมศิลปากรนะคะก็ได้นำท่ารำจากท่าแม่บทของนาฏศิลป์ไทยเนี่ย มากำหนดเป็นท่ารำของแต่ละบทเพื่อให้เป็นต้นฉบับนะคะจึงเรียกว่ารำวงมาตรฐานซึ่งผู้ประดิษฐ์ท่ารำนะคะก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ หม่อมต่วนสุภรักษ์ภัทรนาวิกนะคะ ต่อไป ครูมัลลีคงประพัฒน์ ครูระมุนยมคุป และ ครูผัดโมรากุลสี่ท่านนี้นะคะจะเป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำวงมาตรฐานของเรานั่นเองนะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูท่ารำในแต่ละเพลงกันดีกว่านะคะ ตั้งแต่เพลงแรกเลย เพลงงามแสงเดือนนะคะ จะใช้ท่าสอดสร้อยมาลา ค่ะ เพลงต่อไปนะคะ เพลงชาวไทย จะใช้ท่าชักแป้งผัดหน้า เพลงรำมาซิมารำ ใช้เพลงท่ารำสาย เพลงคืนเดือนหงาย ใช้ท่าสอดสร้อยมาลาแปลง เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ใช้ท่าแขกเต้าเข้ารังและผาลาเพียงไหล เพลงดอกไม้ของชาติ ท่ารำยั่ว เพลงหญิงไทยใจงาม ท่าพรมสีหน้าและท่ายูงฟ้อนหาง เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ใช้ท่าช้างประสานงา ท่าจันทร์ทรงกฎ เพลงยอดชายใจหาญ ท่าชะนีร่ายไม้ ท่าจ่อเพลิงการ และเพลงสุดท้ายนะคะก็คือเพลงบูชานักรบ โดยจะมีสองท่าด้วยกันนะคะ ท่าที่หนึ่งหญิงจะใช้ท่าขัดจางนาง ส่วนชายใช้ท่าจันทร์ทรงกรด ท่าที่สองนะคะ หญิงจะใช้ท่าล่อแก้ว ส่วนชายจะใช้ท่าขอแก้ว ต่อไปนะคะ แล้วก็มาดูที่การแต่งกายนะคะ ประกอบไปด้วยสี่รูปแบบดังนี้ค่ะ แบบที่หนึ่ง แบบชาวบ้าน ชายนุ่งผ้าโจงกระเบน สวมเสื้อคอพวงมาลัย เอวนะคะ คาดผ้าห้อยชายด้านหน้า ส่วนผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน ห่มผ้าสบาย พร้อมกับปล่อยผมประดับดอกไม้ที่ผมด้านซ้าย คาดเข็มขัด และใส่เครื่องประดับค่ะ แบบที่สองนะคะ คือแบบรัชกาลที่ห้า ชายนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อราชปะแตน ใส่ถุงเท้า รองเท้า ผู้หญิงนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อลูกไม้ สบายพาดบ่าผูกเป็นโบ ทิ้งชายไว้ข้างลำตัวด้านซ้าย ใส่เครื่องประดับมุก ต่อไปนะคะ แบบที่สาม ก็คือแบบสากลนิยม ผู้ชายนะคะ นุ่งกางเกง สวมสูท ผูกไท ผู้หญิงนุ่งกระโปรงป้ายข้าง ยาวกลอมเท้า ใส่เสื้อคอกลมแขนกระบอก แบบที่สี่นะคะ ก็จะเป็นแบบราตรีสโมสร ชายนุ่งกางเกง สวมเสื้อพระราชทาน ผ้าคาดเอวห้อยชายด้านหน้า ผู้หญิงนุ่งกระโปรงยาว จีบหน้านาง ห่มสบายให้ชายผ้าห้อยจากบ่า ลงไปทางด้านหลัง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หวังว่าเด็กๆ คงจะได้รับความรู้จากประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานกันแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูได้แนบไว้ให้ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้การปฏิบัติท่ารำของเพลงงามแสงเดือนกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ